อายุ
สวัสดีครับ เจอกับไออีกแล้วนะครับผมวันนี้ไอจะพาไปดูเบื้องหลังถ่ายละครสั้นเรื่อง
ลังเปล่า
มิจฉาชีพในคราบนักบุญนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ไปลุย
วันนี้บอกกลางแดดสู้ไม่สู้
วันนี้เล่นกับนักแสดงตัวน้อย อาปิดไอ้โคตรหล่อโอ้โห
มีนักแสดงตัวน้อยมาด้วยนะคะวันนี้ สู้ไหมพี่ไอวันนี้แดดขนาดนี้
สบายอากาศหนาว
อากาศหนาว
เดี๋ยวตอนบ่ายไม่แน่
หนาวจนตาหยีเลยอ่ะ
หนาวตาหยีเวลามองอะตา
ระวังรถนะเด็กๆนี่
เป๋าตังค์ผมเองครับ แมนแจกกระเป๋าตังค์ไม่มีตังค์สักบาท
ไหนดูดิมีตังค์
ของพี่ไอ้กระเป๋าตังยาวนะ
ปุ้ม
โหเด็มันจะมีอันยาวผอมๆไปแบบ
แค่สิ้นเดือนแล้วแค่นี้แหละ
จะเป็นเศรษฐีต้นเดือนไง
ครับ เจอเพื่อน ได้เกี่ยว ว่า
เล่นสนุกอยู่คนเดียวเลย
แล้วมันเดินเดี๋ยวไป เอานะ record นะอายุเห็นตีน Record แล้วผ้าคลุมนะ
เยอะๆ คนจนแบบฉันก็คงไม่ลำบากหรอกค่ะ
คุณเลี้ยงลูกให้ดีๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อขนมให้เด็กน้อยด้วยนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไอ้ไปทางนี้ ในเล็บไปที่เดิน
ขอบคุณค่ะ
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round.
ชอบให้แลบลิ้น
ขับแล้วขับแล้ว ได้เงินแล้ว
รู้แล้วนะ ฉันไม่ลืมวันเกิดแกหรอกนะเว้ย แล้วต้องไม่
ชาร์จเข้านี่เลย
แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของขวัญนะ เดี๋ยวฉันไปซื้อให้เดี๋ยวนี้แหละ ไอ้น้องบ้าที่นี่โทรทวงเรื่องของขวัญอยู่นั่นแหละ ต้องรีบไปซื้อของขวัญให้มันซะหน่อยละ ดูซิว่าเงินสดมีเท่าไหร่ เฮ้ย
ชาร์จกระเป๋าฝั่งนู้นลูก เขาจับ เฮ้ยจับนี้ก่อนนะแล้วล้วง ขอเป็นมือนู้นนะลูกตอนล้วงโอเคมาขอ
ผมไม่เห็นขอทานขายพิการสักคนเลย โอ้ยนั่นไงครับคุณตำรวจ
คัด ไอ้ปาดเลยนะ5 4 3 2
เอ้ย นั่นไงครับคุณผู้ชม
คลิปโลนั่นไงครับผู้หญิงคนนั้นไงครับ
เดี๋ยวผมข้ามไ
พอแล้วคุณ หยุดก่อกวนใส่ร้ายคนอื่นสักที
ครับขออีกทีนะครับชัดๆนะลูก
เป็นไงบ้างพี่ไอวันนี้ยากปะ
ไม่ยากแต่ต้องทำเวลานิดนึง
ใช่ไหมต้องเร่งกับเวลามาก
ใช่เพราะแสงเปลี่ยนโคตรไวเลยไม่มีที่ร่มแล้วถ่ายควันไม่ค่อยได้
อืม
ใช่
จริงนี่นักแสดงตั้งใจขนาดนี้
พี่ชิว
ว่าไงครับโบ
ทำไมเรียกลูกโอ้โหทำไมลูกน้องแต่งตัวไม่เรียบร้อยอะผู้กอง
แต่งตัวเรียบร้อยนี่
ไอ้ขี้ยามึงเป็นใครมาสั่งกู
เขาเรียกว่าตำรวจปลอมตัวนอกเครื่องแบบ
ตำรวจนอกเครื่องแบบ
อินเสิร์ตนะ
โอ้ยคุณตำรวจ คุณตำรวจมาจับฉันทำไมอะจำฉันไม่ได้เหรอ คุณแอนอะคุณตำรวจ ฉันเป็นคนใจบุญที่ช่วยเหลือคนอื่นไง คุณตำรวจจำไม่ได้เหรอ ปล่อยสิไอ้คุณตำรวจบ้า
หยุดโกหกสร้างภาพสักทีเลยครับ หลักฐานก็เห็นอยู่ตรงโต๊ะ ว่าแกหลอกลวงคนอื่น น้อย หน้าฉากทำเป็นนักบุญช่วยเหลือคนยากจน ที่แท้ก็เป็นมิจฉาชีพขโมยของคนอื่นนี่
คลิปโลเข้านี้นะ ที่แท้ก็เป็นมิจฉาชีพขโมยเงินคนอื่น 5 4 3 2
เขาไม่ได้ใส่ร้ายคุณหรอก หลังจากที่เขาเอารูปมาให้ผม เขาก็ลากผมมาดูแอบ
คลิปโลเข้านี้เลยนะเขาก็ลากผมมาแอบดูพฤติกรรมของคุณตลอดช่วงเช้า
นี่แหละครับ ที่เขาบอกว่าคนเราอ่ะ รู้หน้าไม่รู้ใจ เอาตัวไปเลยครับ
ไปไม่ไปไปไปโอ๊ยไม่ไปโอ๊ยไป
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเบื้องหลังวันนี้สนุกหรือเปล่าครับ ถ้าสนุกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามเข้ามากันเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ไอ้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
พี่ไอ้ขอตัวไปแกะรถก่อนนะคะ
ขอตัวไปแกะรถก่อน
ใครเป็นคนติดเนี่ย สารภาพมา
เปล่าครับ